2566 ของสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดระยองในวันนี้นะครับ ก็วัตถุประสงค์ในการจัดงานนะฮะก็เพื่อที่จะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของสมาชิก แล้วก็ยังเป็นการช่วยเหลือ แล้วก็วันนี้นะครับบรรยากาศนะฮะก็ บรรยากาศอ๋อเจ้านะฮะ ก็บางท่านก็เตรียมมาแล้วนะครับมีการพูดคุยกันในเรื่องของทิศทางแนวโน้มนะครับปัญหาการส่งท้ายปีเก่านะก็เข้าใจว่าบางท่านก็อาจจะไปเปลี่ยน ชุดนะฮะก็คือคนหนึ่งมันประมาณล้านกว่าบาทนะฮะทั้งนี้ก็ ใน 80% เนี่ยมันมาจากภาคอุตสาหกรรม นะครับอีกประมาณ 18% เนี่ยมาจากภาคธุรกิจท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นก็ยังถือ
ภาพนะคะ1 2 3
ครับผมครับเดี๋ยวกล้องคิวนะครับโทษนะครับ
67เนี่ยมันคืออะไรบ้างอย่างไรนะคะ ค่ะหลายท่านก็ อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะแต่หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักว่า
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองนะครับ ที่วัชรพลสารสอนนะครับก็มาขอเสียงปรบมือด้วยนะครับนะฮะและอีกแค่ 18% เนี่ยจะมาจากภาคการท่องเที่ยวปิดท้ายด้วยภาคการเกษตรอยู่ที่ 1.7%
น่าจะเกินครึ่งนะรู้จักหน้าค่าตากันพอสมควร เนาะอันนี้ก็ รุ่นเก่าแก่รุ่นเก่าแต่ไม่แก่ <laughs> เดี๋ยวโดน <laughs> นะเป็นรุ่น
เจริญก้าวหน้าเป็นขั้นบันไดขึ้นมาหลังจากที่เราประสบปัญหาโควิดมาหลายปีนะครับ ก็ เราเชื่อมั่นเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเองตามที่ท่านผอ.วัชรพลและก็ผอ.กัญชลาได้พูดถึงว่ารัฐบาลเอาจริง เรื่องการท่องเที่ยว
เพื่อเป็นการกระชับเวลานะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของ
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วม เวทีในวันนี้ค่ะทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยองนะคะก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า เป็นตัวแทนของท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะคะซึ่งวันนี้ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะคะท่านต้องไปอบรมที่กรุงเทพค่ะแล้วก็
น้อย27 28 29นะครับทะเลน้อยที่อำเภอแกลงนี่ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับคิวก็มี
ประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองนะครับแล้วก็ สมาชิก ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เข้าร่วม การประชุมนะครับในส่วนของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว จังหวัดระยองนะครับ.